สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวตรังซึ่งกำลังรับฟังแถลงข่าวของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดตรังที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมนายแพทย์ตุลการมักคุ้นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลตรังในฐานะโฆษกสบคจังหวัดตรัง วันนี้เป็นการแถลงข่าวของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดตรังประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 ธันวาคม 2564 นะครับ วันนี้จังหวัดตรังมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉพาะในพื้นที่จังหวัดตรังจำนวน 51 ราย ไม่มีผู้ติดเชื้อเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมารับการรักษาที่จังหวัดตรังนะครับ รวมผู้ติดเชื้อทั้ง 51 รายรายงานสบคกลางในวันนี้นะครับ ผู้ติดเชื้อสะสมตามการระบาดระลอกใหม่นับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 เป็นจำนวน 17,490 ราย หากนับการติดเชื้อเฉพาะในพื้นที่จังหวัดตรัง ผู้ติดเชื้อเฉลี่ยในรอบสัปดาห์จะเป็น 58 รายต่อวันนะครับ หากนับรวมผู้ที่มารับการรักษาจากจังหวัดอื่นด้วย ผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยในรอบสัปดาห์จะเป็น 58.8 รายต่อวันนะครับ อัตราเฉลี่ยของผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อวันในรอบสัปดาห์ลดลงต่ำกว่า 60 รายทั้งสองค่าเป็นวันแรกนะครับ นับเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นของการติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ในวันนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 หายป่วย แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านเพิ่มเติมจำนวน 48 ราย นับเป็นการหายป่วยสะสม 16,924 ราย คิดเป็นการรักษาหายร้อยละ 96.76 นะครับ ในวันนี้ยังคงมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งรักษาอยู่ในโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนามและฮอสพิทอลของจังหวัดตรังจำนวน 455 ราย เป็นผู้ติดเชื้อซึ่งไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยจำนวน 372 ราย เป็นผู้ติดเชื้อซึ่งมีอาการปานกลางจำนวน 73 ราย เป็นผู้ติดเชื้อซึ่งมีภาวะพร่องออกซิเจนร่วมด้วยจำเป็นต้องได้รับออกซิเจนเสริมทางจมูกจำนวน 2 ราย เป็นผู้ติดเชื้อที่มีอาการปานกลางค่อนข้างรุนแรงจำเป็นต้องได้รับออกซิเจนแรงดันสูงจำนวน 5 ราย และเป็นผู้ติดเชื้อที่มีอาการรุนแรงจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจจำนวน 3 รายนะครับ ในวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 นะครับ นับเป็นไม่กี่วันในรอบ 2 เดือนที่ผ่านมาที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับ ผู้เสียชีวิตสะสมตามการระบาดระลอกนี้ยังคงอยู่ที่ 111 รายนะครับ ในวันนี้หากดูตามการระบาดจะพบว่ามี 5 อำเภอไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ได้แก่อำเภอย่านตาขาว อำเภอวังวิเศษ อำเภอรัศดา อำเภอสิเกา และอำเภอหาดสำราญ มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ในเพียง 5 อำเภอ มีอำเภอเมืองตรัง 18 รายมากที่สุด รองลงไปเป็นอำเภอห้วยยอด 13 ราย และอำเภอกันตัง 12 รายนะครับ ส่วนอำเภอปะเหลียนและอำเภอนาโยงต่ำกว่า 10 รายนะครับ แสดงว่าการกระจายของการแพร่ระบาดกระจุกอยู่ในเพียงอำเภอใหญ่ๆเพียง 3 อำเภอนะครับ หากดูที่อำเภอเมืองตรังจำนวน 18 ราย จะพบว่ามากที่สุดอยู่ที่ตำบลทับเที่ยงจำนวน 6 ราย รองลงไปเป็นตำบลบ้านโพ 5 ราย ตำบลโคกหล่อ 2 ราย ส่วนตำบลที่เหลืออีก 5 ตำบล ได้แก่ตำบลนาตาล่วง ตำบลนาท่ามใต้ ตำบลนาท่ามเหนือ ตำบลน้ำผุด และตำบลหนองตรุด 5 ตำบลนี้ตำบลละ 1 ราย ที่อำเภอห้วยยอดจำนวน 13 ราย พบที่ตำบลวังคีรีจำนวน 5 ราย ตำบลห้วยยอด 4 ราย ตำบลเขากอบ 2 ราย ตำบลบางดีและตำบลหนองช้างแล่น ตำบลละ 1 ราย ที่อำเภอกันตังจำนวน 12 ราย พบมากที่สุดที่ตำบลบางเป้าจำนวน 3 ราย ตำบลโคกยางและตำบลบ่อน้ำร้อน ตำบลละ 2 ราย ที่เหลืออีก 5 ตำบลได้แก่ตำบลกันตัง ตำบลกันตังใต้ ตำบลคลองชีล้อม ตำบลบางหมาก และตำบลวังวน ตำบลละ 1 ราย ที่อำเภอปะเหลียนจำนวน 7 ราย พบที่ตำบลบ้านนาจำนวน 3 ราย ตำบลปะเหลียน 2 ราย ตำบลทุ่งยาวและตำบลลิพัง ตำบลละ 1 ราย และที่อำเภอนายง 1 ราย พบที่ตำบลโคกสะบ้านะครับ หากแยกตามการสัมผัสและคลัสเตอร์ จะพบว่าวันนี้คลัสเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดได้แก่การแพร่ระบาดในชุมชนในเขตตำบลทับเที่ยง โดยกระจายอยู่ที่ชุมชนถนนกันตัง ถนนควนคีรี ถนนโคกขัน ถนนรักจันทร์ และถนนวังตอ รวมทั้งสิ้น 6 ราย และคลัสเตอร์หมู่ 4 ตำบลบ้านโพจำนวน 5 รายนะครับ ที่เหลือจะเป็นการสัมผัสที่ต่ำกว่า 5 ราย ได้แก่ตำบลโคกหล่อพบที่หมู่ 9 2 ราย ตำบลนาตาล่วงหมู่ 1 1 ราย ตำบลนาท่ำใต้หมู่ 3 1 ราย ตำบลนาท่ำเหนือหมู่ 6 1 ราย ตำบลน้ำผุดหมู่ 11 1 ราย และตำบลหนองตรุดหมู่ 6 1 ราย ที่อำเภอห้วยยอดพบคลัสเตอร์หมู่ 2 ตำบลวังคีรีจำนวน 5 รายนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการสัมผัสร่วมบ้าน และเป็นผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคนะครับ นอกจากนี้ยังพบการสัมผัสที่ตำบลห้วยยอดจำนวน 4 ราย กระจายอยู่ที่ชุมชนถนนเทศบาล 24 ถนนเทศบาล 7 และถนนนครกิจบำรุงนะครับ ในเขตตำบลเขากอบหมู่ 7 พบผู้ติดเชื้อ 2 ราย ตำบลหนองช้างแล่นหมู่ 3 1 ราย ตำบลบางดีหมู่ 9 1 รายนะครับ ในเขตอำเภอกันตังจะพบการกระจายของเชื้อค่อนข้างมากนะครับ แต่จะพบในแต่ละตำบลเพียงตำบลละ 1-3 ราย โดยพบมากที่สุดที่ตำบลบางเป้า 3 ราย กระจายอยู่ที่หมู่ 2 หมู่ 6 และหมู่ 7 ที่ละ 1 ราย ตำบลโคกยางหมู่ 6 2 ราย ตำบลบ่อน้ำร้อน 2 ราย กระจายอยู่ที่หมู่ 6 และหมู่ 9 ที่ละ 1 ราย ที่ตำบลกันตังพบที่ถนนสถนสถานพิทักษ์ 1 ราย ตำบลกันตังใต้หมู่ 4 1 ราย ตำบลคลองชีล้อมหมู่ 3 1 ราย ตำบลบางหมากหมู่ 1 1 ราย และตำบลวังวนหมู่ 3 1 ราย ที่อำเภอปะเหลียนพบที่ตำบลบ้านนา 3 ราย กระจายอยู่ที่หมู่ 3 และหมู่ 7 ที่ตำบลปะเหลียนหมู่ 6 พบ 2 ราย ตำบลทุ่งยาวหมู่ 1 พบ 1 ราย ตำบลลิพังหมู่ 1 พบ 1 ราย และตำบลโคกสะบ้าหมู่ 1 ที่อำเภอนายงพบ 1 รายนะครับ หากแยกตามอำเภอแล้วพี่น้องประชาชนจะเห็นชัดเจนเลยว่าที่อำเภอเมืองตรังนะครับ พบการสัมผัสร่วมบ้านเพียง 1 รายที่ชุมชนถนนรักจันทร์โดยเป็นชายหญิงไทยอายุ 63 ปีอาชีพค้าขายนะครับ ที่เหลือในอำเภอเมืองตรังทั้งหมดที่ตำบลทับเที่ยง ตำบลบ้านโพ ตำบลโคกหล่อ ตำบลนาตาล่วง ตำบลนาท่ามใต้ ตำบลนาท่ามเหนือ ตำบลน้ำผุด และตำบลหนองตรุด เป็นการสัมผัสในชุมชนทั้งสิ้นนะครับ ต่างกับในเขตอำเภอห้วยยอดนะครับ ซึ่งเป็นการสัมผัสร่วมบ้านเป็นส่วนใหญ่ ที่เหลือเป็นการตรวจในผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรค 3 ราย และเป็นการสัมผัสในที่ทำงาน 2 รายนะครับ ในเขตอำเภอ กันตังจะพบการสัมผัสในชุมชนใกล้เคียงกับการสัมผัสร่วมบ้านนะครับ มีการสัมผัสในที่ทำงาน 1 ราย และพบผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคที่ตำบลบางเป้า 1 ราย ในขณะที่การติดเชื้อที่อำเภอนาโยงและอำเภอปะเหลียน เป็นการสัมผัสในชุมชนทั้งหมดนะครับ มีลักษณะของการสัมผัสเช่นเดียวกับในเขตอำเภอเมืองตรังนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การติดเชื้อ 51 ราย พบการสัมผัสในชุมชนมากที่สุด 61% นะครับ จากผู้ติดเชื้อทั้งหมด 31 ราย ส่วนการสัมผัสร่วมบ้าน 13 ราย คิดเป็น 25% ส่วนการสัมผัสโดยเป็นผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคจำนวน 4 ราย คิดเป็นประมาณ 8% นะครับ ในวันนี้มีผู้สัมผัสในที่ทำงาน 6% หรือประมาณ 3 รายนะครับ การตรวจพบ RT-PCR ที่เป็นผลบวกวันนี้ 51 ราย มาจากการตรวจเมื่อวานนี้ 125 รายนะครับ คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อ 40.8% ในขณะที่การตรวจ ATK วันนี้พบเป็นผลบวก 140 ราย จากการตรวจ 1,224 รายนะครับ คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อ 11.44% นะครับ การตรวจ ATK ควรจะตรวจเพิ่มเติมมากกว่านี้ อย่างน้อย 1,400 ราย เพื่อให้อัตราการตรวจพบเชื้อน้อยกว่า 10% นะครับ หากดูในรายละเอียดของการตรวจ ATK ในกลุ่มแรกคือกลุ่มผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรค ได้แก่ผู้ที่มีอาการไข้ไอเจ็บคอ หรือหายใจเหนื่อย และกลุ่มผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงและการตรวจเชิงรุกในชุมชนนะครับ เราจะพบว่ากลุ่มนี้ได้ตรวจไปเมื่อวานนี้ 665 ราย พบเป็นผลบวก 86 ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อประมาณ 13% โดยตรวจมากที่สุดเมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลกันตังจำนวน 171 ราย พบผู้ติดเชื้อเพียง 14 ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อ 8.19% นะครับ อัตรานี้แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการควบคุมโรคนะครับ ในขณะที่รองลงมาเมื่อวานนี้อยู่ที่โรงพยาบาล TRPH จำนวน 89 ราย พบผู้ติดเชื้อ 29 ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อ 32.58% นะครับ อัตราการตรวจพบเชื้อขณะนี้จะต้องค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจำนวนสูงถึง 290 ราย เพื่อให้ครอบคลุมและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับ โรงพยาบาลถัดมาคือโรงพยาบาลวัฒนแพทย์จำนวน 78 ราย พบผู้ติดเชื้อ 22 ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อ 28.21% นะครับ ในขณะที่โรงพยาบาลตรังตรวจเมื่อวานนี้ 64 ราย พบผู้ติดเชื้อเพียง 7 ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อ 10.97% นะครับ เพราะฉะนั้นการตรวจในกลุ่มผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรค ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและการตรวจเชิงรุกในชุมชน จะต้องเป็น 10 เท่าของกลุ่มที่เป็นตรวจเป็นผลบวกนะครับ ในขณะที่การตรวจ คัดกรองในชุมชนได้แก่สถานที่เสี่ยง 6 ที่นะครับ ได้แก่ตลาด ร้านอาหาร โรงเรียน โรงพยาบาล โรงงานอุตสาหกรรม และโรงแรมนะครับ เมื่อวานนี้ตรวจไปทั้งสิ้น 559 ราย พบผู้ติดเชื้อ 54 ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อ 9.66% นะครับ การตรวจเฝ้าระวังในสถานที่เสี่ยงไม่ควรจะเจอเชื้อเกินกว่า 2-5% นะครับ อัตรานี้ยังบ่งชี้การระบาดในชุมชน โดยเมื่อวานนี้มีการตรวจเฝ้าระวังมากที่สุดในเขตอำเภอเมืองตรัง 167 ราย พบผู้ติดเชื้อ 9 ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อในสถานที่เสี่ยง 5.39% นะครับ เพราะฉะนั้นยังคงต้องมีการปฏิบัติตามมาตรการส่วนบุคคลและมาตรการตามของจังหวัดตรังอย่างเคร่งครัดนะครับ รองลงไปเป็นการตรวจที่อำเภอปะเหลียนจำนวน 129 ราย พบผู้ติดเชื้อ 26 ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อ 20.16% นะครับ อย่างที่ผมเรียนพี่น้องประชาชนว่ามีการแพร่ระบาดในโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามที่อำเภอปะเหลียนนะครับ เพราะฉะนั้นการตรวจเฝ้าระวังในโรงเรียนก็จะมีการตรวจเพิ่มเติมมากขึ้นเพื่อให้ครอบคลุมผู้ติดเชื้อนะครับ สำหรับการตรวจในอำเภออื่นๆนะครับ เราจะพบว่าตรวจมากที่สุดรองลงมาคืออำเภอสิเกา 59 ราย พบผู้ติดเชื้อ 9 ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อ 15.25% เพราะฉะนั้นยังบ่งชี้การระบาดที่ยังมีอยู่ในสถานที่เสี่ยงเหล่านั้นนะครับ เมื่อวานนี้พบการติดเชื้อน้อยที่สุดที่อำเภอหาดสำราญ โดยการตรวจคัดกรอง 50 ราย ไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับ รองลงมาเป็นอำเภอย่านตาขาวนะครับ ตรวจ 42 ราย พบผู้ติดเชื้อ 2.38% นะครับ สำหรับการตรวจด้วยวิธี RT-PCR เมื่อวานนี้นะครับ จนถึงวันนี้เวลา 11 นาฬิกาเราตรวจไปแล้วทั้งสิ้น 116,740 รายนะครับ ตรวจพบผู้ติดเชื้อ 17,691 ราย และการตรวจผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 64,857 ราย พบผู้ติดเชื้อ 8,546 ราย ในวันนี้มีการสวอปด้วยวิธี RT-PCR ทั้งสิ้น 109 ราย มากที่สุดเป็นกลุ่มผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคจำนวน 52 ราย รองลงมาเป็นการตรวจก่อนผ่าตัด 26 ราย เป็นการตรวจผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 17 ราย เป็นการตรวจกลุ่มอื่นๆจำนวน 10 รายนะครับ ทั้ง 109 รายรอการรายงานผลในวันพรุ่งนี้ นับจนถึงวันนี้เวลา 12:25 น.ตามระบบหมอพร้อมได้รายงานการฉีดวัคซีนของจังหวัดตรัง ครอบคลุมประชากรไปแล้วทั้งสิ้น 459,896 ราย คิดเป็น 72.92% นะครับ สำหรับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ครอบคลุมประชากรไปแล้วทั้งสิ้น 426,305 ราย คิดเป็น 67.59% นะครับ เปอร์เซ็นต์นี้ใกล้เคียง 70% แล้วนะครับ อันหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ที่อำเภอเมืองตรังโดยท่านนายอำเภอเมืองตรังนายสราวุธธนาเจริญสกุลได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและชุดชรบได้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดและออกลาดตระเวนเพื่อให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 รวมทั้งดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่นะครับผลการปฏิบัติพบว่าเหตุการณ์ทั่วไปปกติพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือตามมาตรการอย่างดีนะครับ ก่อนที่จะสรุปประเด็นการแถลงข่าวนะครับผมจะเปิดโอกาสให้พี่น้องสื่อมวลชนได้สอบถามเพิ่มเติมครับเรียนเชิญครับ
ค่ะสอบถามนะคะจากทางบ้านค่ะว่าเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะอาทิตย์หน้าจะมีการฉีดวัคซีนไหมคะโดยเฉพาะไฟเซอร์ค่ะ
ครับสัปดาห์หน้าจะมีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่ห้างโรบินสันนะครับในวันที่ 28 ธันวาคมพี่น้องประชาชนสามารถติดต่อลงทะเบียนได้นะครับส่วนวันที่ 29 ธันวาคมจะมีการฉีดที่โรงเรียนวิเชียรมาตุโดยโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้นะครับอันนี้จะเป็นการฉีดเข็มที่ 3 ไฟเซอร์และเข็มที่ 2 โมเดอร์นานะครับส่วน
ถามเรื่องโรคกระจอกได้ไหม
QR Code จะประชาสัมพันธ์
โรคกระจอก
โรคอะไร
ให้พี่น้องประชาชน
โรคกระจอก
ได้ลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โรคกระจอก คืออะไร
ถามไหม
ค่ะ อยากให้คุณหมอค่ะช่วยเตือนคนที่จะไปงานเลี้ยงในช่วงของเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะคะว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างค่ะ
ครับในงานเลี้ยงของเทศกาลปีใหม่นะครับมีข้อปฏิบัติ 6 ข้อนะครับที่แนะนำให้พี่น้องประชาชนได้ปฏิบัตินะครับข้อแรกนะครับท่านต้องสำรวจตัวเองว่ามีอาการไข้ไอเจ็บคอหรือเคยสัมผัสผู้ติดเชื้อโควิด -19 หรือไม่นะครับกรณีที่มีอาการไข้หรือสัมผัสผู้ติดเชื้อโควิด -19 ท่านไม่ควรไปร่วมงานนะครับ ข้อที่ 2 ในการจัดงานเฉลิมฉลองปีใหม่ควรจัดให้เวลาสั้นที่สุดและการรวมตัวควรจะน้อยคนที่สุดนะครับเพื่อลดขนาดของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 หากเกิดกรณีที่มีการแพร่ระบาดขึ้นนะครับการจัดงานข้อที่ 3 ควรจัดในสถานที่เปิดโล่งไม่ควรจัดในสถานที่ปิดที่มีเครื่องปรับอากาศนะครับกรณีที่ท่านจัดในห้องและไม่ได้เปิดแอร์นะครับควรจะเปิดพัดลมนะครับและก็หันพัดลมไปทางประตูเพื่อจะดูดอากาศให้มีการระบายของอากาศมากที่สุดนะครับข้อที่ 4 นะครับถ้าเป็นไปได้ท่านควรตรวจ ATK ผู้ที่เข้าร่วมงานนะครับในปัจจุบันนี้การซื้อชุดตรวจ ATK สามารถหาได้ง่ายและราคาไม่แพงในกรณีที่ท่านไม่ได้ตรวจ ATK ก่อนเข้างานควรจะผลัดกันรับประทานอาหารนะครับเช่นหมู่ญาติที่มารวมตัวกันก็แบ่งกันเป็นครอบครัวแยกกันรับประทานอาหารในกรณีที่เป็นกลุ่มเพื่อนก็แยกกันรับประทานอาหารนะครับข้อที่ 5 นะครับไม่ควรใช้สิ่งของร่วมกันไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำจานชามช้อนส้อมนะครับต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเพราะว่ามีโอกาสที่ท่านจะรับเชื้อโควิด -19 หากใช้แก้วน้ำร่วมกันนะครับและข้อที่
เอาแบบนี้ก็ได้เหรอ เอาไม่ได้โฟกัสได้
5 ไม่ควรพูดคุยโดยการตะโกนเสียงดังนะครับเพราะละอองฝอยจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด
เอาไม่จริงโลก
-19 ได้ 6 ข้อนี้นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับไข้ไม่ไปร่วมงานใช้เวลาสั้นที่สุดน้อยคนที่สุด
ถามได้ไหม ไม่ได้เหรอ
ข้อที่ 3 ใช้สถานที่เปิดข้อที่ 4 ผลัดกันรับประทานอาหารหรือตรวจ ATK ก่อนเข้างานข้อที่ 5 ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกัน
เอาไว้นอกรอบ
และข้อที่ 6 ไม่ตะโกนในการพูดคุยนะครับเท่านี้ท่านก็จะมีโอกาสในการรับเชื้อโควิด -19 ลดลงครับ
สอบถามนะคะว่า วัคซีนเข็ม3ค่ะมีการจองในระบบหมอพร้อมไหมคะ
การจองผ่านระบบหมอพร้อมไม่มีนะครับการปิดการจองผ่านระบบหมอพร้อมตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับพี่น้องประชาชนที่สนใจจะรับวัคซีนเข็มที่ 3 ให้จองโดยตรงกับสถานพยาบาลไม่ว่าจะเป็นการจองโดยเดินไปที่สถานพยาบาลโดยตรงนะครับหรือโทรศัพท์หรือผ่านสื่อออนไลน์เช่น QR Code อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ หลังจากฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วหากจะฉีดวัคซีนโควิด booster ควรจะเว้นระยะกี่สัปดาห์คะ
ในปัจจุบันสามารถฉีดพร้อมกันได้นะครับ อย่างที่ผมเรียนพี่น้องประชาชนตั้งแต่ 7 เดือนที่ผ่านมาว่าในต่างประเทศ การฉีดวัคซีนโรคระบบทางเดินหายใจ 3 ชนิด สามารถฉีดพร้อมกันได้ ได้แก่โควิด โรคปอดอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียและไข้หวัดใหญ่นะครับ ปัจจุบันในประเทศไทยโดยกรมควบคุมโรคได้ปรับแนวทางให้สามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่พร้อมกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดได้ เพราะฉะนั้นท่านที่รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วไม่มีจำกัดเวลานะครับ ท่านสามารถรับ booster dose ได้ทันทีครับ
ค่ะ ในเดือนมกราคม65นี้ค่ะมีฉีดวัคซีนช่วงไหนบ้างคะเข็ม 3ค่ะ
ครับ ขณะนี้ยังไม่ได้มีประกาศนะครับ รอการประชุมจากโรงพยาบาลต่างๆนะครับ แต่ยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าหลังเทศกาลปีใหม่จะมีการเปิดฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 แน่นอนนะครับ ซึ่งขณะนี้วัคซีนของจังหวัดตรังมีเพียงพอในการเปิด booster นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนซึ่งครบห้วงเวลาแล้ว เช่นซีโนแวคซีโนฟาร์มหลังเข็ม 2 ครบแล้ว 1 เดือน วัคซีนที่ตบท้ายด้วยแอสตราเช่นแอสตราแอสตราหรือซีโนแวคแอสตราเว้น 3 เดือน ก็ขอให้ท่านรอคอยเวลาหลังเทศกาลปีใหม่นะครับ จะมีการฉีดวัคซีน และน่าจะมีข่าวดีสำหรับการฉีดวัคซีนในเด็กอายุ 5-11 ปีนะครับ คาดว่าจะมีการจัดการรณรงค์ฉีดวัคซีนเนื่องในวันเด็กแห่งชาติด้วยนะครับ โดยพ่อแม่ผู้ปกครองที่นำเด็กมาฉีดวัคซีน ท่านก็จะได้รับเข็มที่ 3 booster ส่วนเด็ก 5-11 ปี ก็จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์สำหรับเด็กด้วยครับ
ค่ะมีการแพร่ระบาดในโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามที่อำเภอปะเหลียนค่ะทราบถึงที่มาที่ไปของการติดเชื้อไหมคะ
ครับการติดเชื้อเนี่ยมาจากในชุมชนนะครับ หมายความว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อในชุมชน แล้วก็มีผู้ที่รับเชื้อจากชุมชนเข้าไปในโรงเรียนนะครับ ก็จะเป็นผ่านทางทั้งครูและนักเรียนนะครับ หลังจากที่มีการทำกิจกรรมร่วมกันในการเรียนการสอน ก็ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อเข้าไปในโรงเรียนนะครับ ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้แล้วนะครับ ทั้งการค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูง และการกักตัวไว้ไม่ให้กลับเชื้อกลับเข้าไปในชุมชนนะครับ เพราะในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการกักตัว 14 วัน และเป็นการตรวจโควิด -19 ด้วยวิธี ATK เพื่อแยกผู้ที่ติดเชื้อแล้วออกมารับการรักษานะครับ ส่วนผู้ที่ผลเป็นลบก็อยู่ระหว่างกักตัวจนครบ 14 วันครับ
ศบคมีการปรับแผนของในการรับมือโอมิครอนไหมครับ
ครับ ศบคกลางมีการปรับแผน 3 ข้อนะครับ ข้อแรกคือการปรับเปลี่ยนมาตรการ Test and Go จากเดิมผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยนะครับ สามารถเข้าประเทศได้โดย 2 วิธี วิธีแรกคือ Test RT-PCR นะครับ ถ้าผลเป็นลบภายใน 24 ชั่วโมงแรก ท่านสามารถเดินทางไปที่ไหนในประเทศไทยก็ได้ วิธีที่ 2 คือใช้ sandbox นะครับ เข้าไปอยู่ในจังหวัดที่เปิดเป็น sandbox เช่นภูเก็ต เมื่อเลยระยะเวลา 7 วันแล้ว ท่านสามารถเดินทางออกนอก sandbox ได้ ปัจจุบันปรับเปลี่ยนวิธีนะครับ ท่านที่ไม่ได้ลงทะเบียน Test and Go จะต้องมีการตรวจหาโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR 2 ครั้งก่อนนะครับ เมื่อครั้งที่ 2 เป็นลบแล้ว ถึงจะเดินทางออกไปต่างจังหวัดต่างๆได้นะครับ อันนี้คือมาตรการข้อที่ 1 เป็นการเฝ้าระวังผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ เพราะในสหภาพยุโรปและอเมริกาเชื้อหลักในขณะนี้เป็นสายพันธุ์โอไมครอนนะครับ และเพิ่งมีรายงานในประเทศไทยเพียง 63 ราย และมีเพียง 1 รายที่เป็นการติดเชื้อในประเทศจากนักบินที่เดินทางไปไนจีเรียนะครับ ข้อที่ 2 คือการเร่งรัดฉีดวัคซีนทั้งกลุ่ม 607 ซึ่งยังไม่ได้รับเข็มที่ 1 ก็จะต้องเร่งรัดส่วนนี้ ใครที่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 แล้ว ก็จะต้องมีการฉีดวัคซีน booster นะครับ เพราะส่วนนี้ถ้าพี่น้องประชาชนห้วงเวลาของการฉีดวัคซีนครบแล้วต้องเร่ง booster เพื่อให้ภูมิของท่านสูงพอที่จะป้องกันโอไมครอน และข้อที่ 3 นะครับ คือมาตรการส่วนบุคคลและมาตรการทางสังคม เช่นการสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างล้างมือ และลดการรวมตัวทางสังคมนะครับ 3 ข้อนี้จะเป็นมาตรการที่ยกระดับขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อลดการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอไมครอนครับ
และศบคตรังมีการปรับแผนไหมครับ
ครับการปรับแผนของเราก็จะอยู่ในเรื่องของการเฝ้าระวังผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นได้มีการประสานตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าผู้ที่จะกลับจากการแสวงบุญที่มีที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ขณะนี้การประสานข้อมูลไม่พบว่ามีผู้ที่เดินทางกลับจากแสวงบุญมาที่จังหวัดตรังนะครับ นอกจากนี้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาหากมีการตรวจอาการไข้นะครับ ในช่วง 14 วันที่ออกจากมาตรการ Test and Go ก็จะมีการตรวจด้วยวิธี RT-PCR เช่นเดียวกับในกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังของการแพร่ระบาดสายพันธุ์โอไมครอน ส่วนมาตรการทางสังคม มาตรการส่วนบุคคล และการเร่งรัดฉีดวัคซีน เป็นนโยบายที่สบคจังหวัดตรังได้ดำเนินโดยเคร่งครัดตลอดมาครับ
ค่ะ ในส่วนของทางกรุงเทพนะคะเขางดจัดเรื่องของงานปีใหม่แล้วค่ะจังหวัดตรังจะมีงดไหมคะ
ครับโดยการประกาศของจังหวัดตรังในการจัดงานปีใหม่นี่อนุญาตให้จัดงานเข้าดาวได้นะครับ แต่ว่าจะต้องปฏิบัติตามมาตรการ ในปัจจุบันยังไม่มีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเสนอขออนุญาตมาที่สบคนะครับ เพราะฉะนั้นคาดว่าจังหวัดตรังก็คงจะไม่มีการจัดเฉลิมฉลองปีใหม่ในภาพที่เป็นทางสังคมนะครับ แต่การจัดเฉลิมฉลองในส่วนบุคคลที่บ้าน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนสามารถทำได้ตามข้อแนะนำซึ่งผมได้แนะนำไปแล้วนะครับ
ค่ะเขาถามว่าวันเสาร์นี้ค่ะจะมีการแถลงข่าวประเด็นเกี่ยวกับการเรียนออนไซต์ของนักเรียนประถมศึกษาและระดับอนุบาลหรือไม่คะ
ครับขณะนี้ยังไม่มีกำหนดการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อในสัปดาห์นี้นะครับ ขั้นตอนในการเปิดนักเรียนอนุบาลและนักเรียนประถมศึกษาอยู่ระหว่างที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตรังร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังในการร่างมาตรการนะครับ หลังจากที่มีมาตรการแล้วจะผ่านคณะกรรมการโรคติดต่อและจะส่งให้โรงเรียนต่างๆที่ประสงค์จะเปิดได้ปฏิบัติตามมาตรการต่อไป เพราะฉะนั้นในวันเสาร์นี้จะยังคงไม่มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับมาตรการในการเปิดเรียนประถมและอนุบาลครับ ถ้าไม่มีประเด็นอื่นเพิ่มเติมนะครับ ผมเรียนย้ำพี่น้องประชาชนว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้แม้พี่น้องประชาชนจะเฉลิมฉลองกันตามปกติของปีใหม่นะครับ ท่านยังต้องรักษามาตรการส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัดนะครับ และพึงระมัดระวังในการ ฉลองร่วมกันกับผู้ที่เดินทางมาจากต่างพื้นที่ เพราะมีโอกาสที่จะรับเชื้อโควิด -19 ได้นะครับ นอกจากนี้ประเด็นสำคัญเรื่องเกี่ยวกับการจราจรทางบก ท่านยังคงต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยทางถนนนะครับ ข้อแรกคือเรื่องของบุคคลเมาไม่ขับนะครับ ข้อที่ 2 เรื่องของยานพาหนะ ท่านควรจะต้องตรวจเช็คสภาพรถก่อนการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก น้ำมันเครื่อง ลมยางนะครับ ก็จะต้องมีการเช็ครวมทั้งไฟท้ายของรถจักรยานยนต์นะครับ และพยายามอย่าใช้ความเร็วเกินกว่าที่พระราชบัญญัติการขนส่งทางบกกำหนดไว้นะครับ นอกจากนี้ควรป้องกันตัวเองด้วยการสวมหมวกกันน็อกหมวกนิรภัยนะครับ หลายท่านสวมหน้ากากอนามัยแต่ไม่ได้สวมหมวกนิรภัยนะครับ กรณีเกิดอุบัติเหตุขึ้น สมองจะได้รับการกระทบกระเทือนได้ เช่นเดียวกับผู้ที่ขับขี่รถจักรยานรถยนต์นะครับ ท่านต้องสวมเข็มขัดนิรภัยด้วย เพื่อลดความเสี่ยงในการที่จะเกิดอุบัติเหตุและรุนแรงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะทำให้ท่านปลอดภัยในการเดินทางสัญจรในช่วงเทศกาลปีใหม่ แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดนะครับ และก็จะได้ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับ ถ้าไม่มีประเด็นอื่นเพิ่มเติมนะครับ พรุ่งนี้พบกับแถลงข่าวของศบคจังหวัดตรังได้ในเวลาเดิม 14:15 น.นะครับ ในพรุ่งนี้จะยังไม่มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับ วันนี้ผมนายแพทย์ตุลการมักคุ้นในฐานะโฆษกศบคจังหวัดตรังขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ